คุณเห็นอะไรตอนนี้
เยอะไปหมดเลย
เต็มบ้าน
อัปสรา
อัปสราคือ
นางอัปสรา
แม่เขาก็เลยยังไงไม่รู้
ครับ
ก็เลยนำศาลเนี้ยขึ้นไปไว้บนห้องพระข้างบน
ฮะ ยกศาลไปไว้ในห้องพระ
ก่อนที่เขาจะเริ่มป่วยเนี่ยเขามีความอยากกิน อะไรเป็นพิเศษมากโดยเฉพาะลาบหมู แบบอยากมากแบบไม่เคยเห็นแกแบบกินเยอะแบบขนาดนี้มาก่อน
แม่โดนของเหรอ
รู้จักยาสั่งไหม
ยาสั่ง
ใช่
ยืนอยู่นี่นะ
อืม
ผมสั้นผมยาว
ผมยาวค่ะ
อุ้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะออฟ
น่ากลัวจริงๆ
เนี่ยใครอ่ะ
หนูว่าเขาโดนสะกด
คนเนี้ยเหรอ
เพราะคำพูดที่มันหลุดออกมามันดูเป็น มันต้องเค้นออกมา
ใครสะกด
ผี